สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปกินขนมถั่วเขียวทอดโบราณนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่นิยมกินในพื้นที่ของจังหวัดสตูลไม่กี่อำเภอนะคะ มีที่อำเภอควนโดน แล้วก็พื้นที่อำเภอเมืองคือตำบลฉลุงนะคะ ด้วยขั้นตอนของการทำขนมถั่วเขียวทอดโบราณเนี่ยค่ะ ขั้นตอนการทำจะยุ่งยากและใช้เวลานานนะคะ โดยเฉพาะในการกวนถั่วค่ะ ทำให้ขนมชนิดนี้นะคะ เริ่มสูญหายไปและมีให้กินเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น และเป็นขนมโบราณที่หากินยากด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เราพาทุกคนไปที่ตลาดกังหันไนท์บาซาร์นะคะ หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งจะมีการเปิดตลาดนัดนะคะ ในช่วงเย็นค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ นางสาระ นาหับผลค่ะ แม่ค้าขายขนมถั่วทอดนะคะ ก็จะมาทอดขายกันที่หน้า อบต. ควนสตอค่ะ โดยกะสาระนะคะบอกว่าด้วยตัวเองค่ะ มีอายุมากนะคะ และก่อนหน้าที่จะมาทำขนมถั่วทอดขายนะคะ ก็มีอาชีพในการทำสวนค่ะ พออายุมากขึ้นนะคะทำสวนไม่ไหวแล้ว แต่คิดว่าตัวเองยังมีความสามารถที่จะหารายได้ได้อยู่อีกนะคะ และไม่อยากอยู่เฉยๆค่ะ จึงทำขนมถั่วทอดนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่ชอบกินในสมัยเด็กๆค่ะ และแม่ก็เคยทำกินบ่อยๆนะคะ เพราะเห็นว่าในพื้นที่ของตำบลควนสตอยังไม่มีใครทำขนมชนิดนี้ขายค่ะ และตอนนี้ก็ขายมา 4-5 ปีแล้วนะคะ และจะขายต่อไปจนกว่าจะทำไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกสาวมาช่วยขายค่ะ ซึ่งขนมถั่วทอดนะคะ เริ่มต้นจากการนำถั่วเขียวมาล้างให้สะอาด แช่ถั่วเขียวให้พองนะคะ จากนั้นนำไปต้มและกวนกับน้ำตาลทราย ปั้นเป็นแผ่นกลมๆเท่าๆกันค่ะ และนำมาชุบแป้งทอดใช้ไฟกลางนะคะ เพราะหากไฟแรงไปถั่วจะกะทุแตกดำและไม่สวยด้วยค่ะ หากใช้ไฟอ่อนขนมก็จะมีความอมน้ำมันก็ไม่อร่อยอีกนะคะ การทอดใช้ไฟขนาดกลางทำให้แป้งขนมมีความกรอบนอกนุ่มใน หอมถั่วเขียวและมีประโยชน์ด้วยค่ะ เพราะถั่วเขียวมีฤทธิ์เย็น ช่วยในเรื่องของแก้ร้อนใน โดยที่ตลาดกังหันไนท์บาซาร์ที่หน้า อบต. ควนสตอค่ะ ขายวันละ 400 ชิ้นนะคะ ซึ่งที่หน้า อบต. เนี่ยค่ะ จะขายชิ้นละ 5 บาท โดยทอดขายและก็ส่งตามร้านน้ำชาต่างๆ ในช่วงเช้านะคะ พื้นที่ของอำเภอควนโดน ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลนะคะ ก็ใครที่ผ่านไปที่ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน ก็แวะไปหากินได้นะคะ ขนมถั่วเขียวทอดค่ะ และนี่แหละค่ะของร้านกะสาระนะคะ จะตั้งขายอยู่ที่หน้า อบต. ควนสตอ ตลาดกังหันไนท์บาซาร์นะคะ ซึ่งทาง อบต. ควนสตอ มีการเปิดตลาดนัดนะคะ ในทุกวันศุกร์ค่ะ ให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะนำของโบราณที่หากินยากแล้วนะคะ มาวางขายที่นี่ค่ะ ที่ตลาดกังหันไนท์บาซาร์ ยังไงก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ